ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี Master Reset Garmin Forerunner นะคะสำหรับรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ห้า ซี เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ศูนย์ห้า นะคะ คือในบางครั้งเนี่ย นาฬิกามันมันแฮงนะคะ อย่างเช่น มัน ไม่สามารถที่จะ pair heart rate หรือว่า foot pod ได้ หรือว่า ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณดาวเทียมได้อะไรประมาณนี้ หรือในบางกรณีก็คืออยู่ดีหน้าจอมันดับไปเฉยๆเลย แล้วก็ไม่ว่าเราจะ ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์แบบไหนมันก็ไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ เราก็ทำได้โดยการ reboot นาฬิกาของเราขึ้นมาใหม่นะคะ แบบเดียวกับที่เรา Control Alternate Delete คอมพิวเตอร์นั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้หน้าจอมันดับอยู่นะคะ เราก็ทำได้อย่างนี้นะคะ เราก็กดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้ค่ะ จนกระทั่งหน้าจอขึ้นแบบนี้ เราก็ปล่อยปุ่มซ้ายมือ นะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นคำถามขึ้นมานะคะ เราก็ค่อยปล่อยปุ่มขวามือนะคะ มันถามเราเนื่องจากว่าถ้าเรา Master Reset เนี่ย Data ที่เราเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปหมดนะคะ แล้วก็ Setting ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น Default Setting จากโรงงานเหมือนเดิม ซึ่ง โอเคเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือเราต้องยอมรับเท่านั้นนะคะ มันถึงจะเป็นการการ Master Reset ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ เรายอมรับก็ทำได้โดยการ Enter ค่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้ นาฬิกามันก็จะพร้อมให้เรา ป้อนค่า setting ใหม่เข้าไปนะคะ เท่านี้ นาฬิกาเราก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว